กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน พ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม LF One Piece ไม่รู้จะเล่นเกมแล้วครับ ก็อีกไม่กี่นาทีนี่ก็ เข้าสู่ ปีใหม่กันแล้ว เราก็จะเล่นเกมข้ามปี ตอนนี้ข้างนอกก็จุดพลุปุ้งปังปุ้งปังนะฮะ คือคลืนคือคลืนฮะคือคลืน เราจะมาเล่นเกมข้ามปี อีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่อึดใจฮัน อีกประมาณ5 นาที ก็จะ ปีใหม่แล้วเข้าสู่ปี 2016 นี่เองฮะ เรามาเล่นเกมนี้ข้ามปีกันดีกว่า นะไม่รู้เล่นเกมไปแล้ว หมดคนเลือก เป็นอะไรดีเนี่ยเป็นลูฟี่ตอนเด็กก่อนแล้วกันนะ เราต้องประเดิน นะสุ่มเลย นะเจอเอสหมัดเพลิงฮะ มาเลยครับ ก่อนเล่นเป็นโดนแล้ว เอ้ยวิ่งก่อนใจเย็นใจเย็นเอสใจเย็น
ギアセカンド。
เกียร์ครับเกียร์เกินโตเกียร์สอง โอ้ย โดนก่อนเลย โอ้ย ไม่ยอมแพ้หรอก เกียร์สาม เอ้ยทำไมเอ้ยเก็บไปได้อะ เกียร์สาม เอ้ยตัวเล็กลง หมัดปืนกลยังยืดว้าเดินก่อนแล้วฮะ
ギアセカンド。
เกียร์สกาโต โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ย ผมไม่หนักใจ ต่อยเด้งเด้ง <laughs> ต่อยไม่โดนเลย ทำไมเอฟต่อยไม่โดนอ่ะโอ้ยเจ็บ
ギアサード。
เกียร์สาม ไม่โดน ตัวเล็กอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หินพลัง
ギアサード。
เกียร์สาม เหยียบ ครับ
サード。
เกียร์เอ้ยโดนแล้วนะครับตอนนี้เอสโดนหินพลังครับโอกาสเทเกียร์สามเกียร์สาม เกียร์สามราตึงเหยียบหน้าเลยโอ้โห โอ้ยเราก็โดนพลังด้วยเราก็ตั้งหินไม่ไหวครับ โอ้ยเราโดนแล้วฮะ
ギアセカンド。
เกียร์สาม ยิงยิง ยิงครับ นี่รถ โอ้ยโดนหน้า โอ้ยโอ้ยใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นพวก เดี๋ยวสาม โอ้ยจะตายครับไม่เอาไม่เอาไม่ตายไม่ตาย เก็บของเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดเลือด มัดยังยืดโอ้ย โอ้ยเอสแม่งโหดไปนะฮะ เกียร์สามเกียร์สอง โอ้ยสเคนเลย เอ้ยลูกโป่งยังยืดเกียร์สาม เอ้ยไม่โดนอีกแล้วเอ้ย ตามที่แพ้ฮะเกียร์สามเอ้ยไม่โดนอีกแล้ว โอ้ยแพ้แล้วฮะ ก็ตอนนี้ก็ได้ เข้าดาวกันแล้วจบตอนนี้พอดีเป๊ะเกินมา1วิฮะ ตอนนี้ก็อยู่2015กันแล้วเอ้ย2016กันแล้วฮะ อันนี้เป็นเช้าวันใหม่แล้วฮะ เล่นเกมข้ามปีกันเลย ตอนนี้ ได้โซโลแล้วก็ นะเจอชอปเปอร์ครับ ชอปเปอร์น้อยฮะใครชนะครับ นักดาบ ดอบ ตัดคลื่นสวรรค์เย้ย แหละ ขวางบ้า มา อีไปเลยฮะ อี มันวิ่งเร็วนะฮะ เติมพลังฮะ ยิงพลังก่อน ฝันยิงระเบิดเอ้ยยิงระเบิดเอ้ยมันโกงอ่ะมันฮิวเลือดตัวเองฮิวเลือดตัวเองกับชอปเปอร์ไม่เอา นี่ฮะ เอ้ยโดนต่อย ยับ ข้างนอกจุดพวนปุงปังปุงปังตอนนี้ โอ้โหอาจจะมีเสียงพลุแทรกเข้ามาก็ได้ฮะ ข้างนอกนี่ตื่นเต้นจริงปังปังปังเลย โหดาบตัด เอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะผูกภาพ เอาท่าน ติดไม่ติดนะผูกภาพมา เจ้าชอปเปอร์นี่ เอ้ยท่าหลุด นี่กระเด็นครับชอปเปอร์น้อย นี่ดาบตัดขึ้นพายุ อีการหัน ชอปเปอร์เหรอมาจมไปด้วยชอปเปอร์โอ้ยยิงตัวเอง โอ้ยเดินเลยฮะ เรามาส่งพลังกัน เอ้ยไม่ติด ชอปเปอร์น้อย คิวตัวเองแล้วไอ้เกียร์เลย ฟันก่อน นี่ถือเป็นแค่โอ้ยถือเป็นแค่เล่นเดียวแบบฝีมือที่ใช้ได้ฮะ ผมต้องรีบ จบแล้วเอ้ยชอปเปอร์เป็นไง ทางเกียร์เลย เป็นไงอะชอปเปอร์
ランブル。
เอ้ยโดนหน้ามันต่อยโอ้โหต่อยหน้ามันใช้ rubber ball เป็นไงอะชอปเปอร์ ดาบตัดขึ้นสวรรค์เลย มาจบไปเลยชอปเปอร์ย่าอ้าวไม่ตายโอ้มันพ้นเลือด ตายทีสิโว้ยแอะ ตายสักที อีกวางเล่นเดียว ตายทีครับ มางัดกับเรนเดียน้อย เดินมาอัดได้ฮะ ปล่อยไม่ได้ฮะ คนอย่างผมไม่เคยยอมแพ้ใคร เอ้ย อย่านะเพิ่ง เจ็ดเคชนะแล้วครับโอ้ อึ้ง ก็ขอจบคลิปกับเกม LF One Piece ด้วยเพียงแค่นี้งั้นเดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาว่างผมจะมาเล่นเกมนี้อีกใน part ที่2กันแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมครับ ใครที่ยังไม่ได้กดก็กดที่ข้างล่างได้เลยนะครับผมเสียงนะครับกดติดตามได้เลย อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะบายครับ